กนี้น้องก็สร้างตึกนั้นน้องก็สร้างบ้านนี้น้องก็สร้างบ้าน
แกมั่นใจเหรอวะว่าแม่แกอยู่ที่นั่นอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ฉันว่าจะไปตามหาที่บ้านพักตากอากาศพ่อทุกที่เลย แม่หายแบบเนี้ย ฉันนอนไม่หลับว่ะ ขอบใจเว้ย
เอาไงต่อดีวะเพื่อน
แกว่า มันยังมีที่ไหนไหมวะ
เอาจริงถ้าฉันเป็นพ่อแกนะเว้ย ฉันไม่พาแม่แกไปซ่อนในที่ที่แกรู้หรอกวะ เฮ้ย แต่ก็มั่นใจได้อย่างหนึ่งนะเว้ย ฉันว่าพ่อแกไม่ทำร้ายแม่แกหรอก เพราะเขารักแม่แกมาก
ก็พอรักมากนี่แหละ ฉันเลยกังวลไง
มาคิดดูก็น่าแปลกนะเว้ย ทำไมครั้งนี้พ่อแกเป็นหนักขนาดนี้วะ อะไรไปกระตุ้นเขาวะ
พรฟ้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คุณอัศวินมาหาฟ้าแต่เช้า มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมคุณดูเหมือนอดนอนมาเลย หรือว่าจะเป็นเรื่องคุณนารัตเก้าคะ
คือว่า แม่ผมหายไปนะครับ พ่อบอกว่าพาแม่ไปรักษาอาการแพนิค แต่ผมไม่เชื่อ ผมพยายามตามหาในที่ที่พ่อน่าจะพาแม่ไปได้แล้ว แต่ก็ไม่เจอครับ
แล้วทำไมเจ้าสัวถึงทำแบบนี้คะ
พ่อน่าจะรู้นะครับ ว่าฟ้ากับแม่นัดเจอกันก็เลยขัดขวาง ฟ้าก็เห็นนี่ครับ ตั้งแต่วันที่พ่อตามไปที่ห้างแล้วอะ ก่อนหน้านี้ พ่อไม่เคยกลัวใครที่เข้าใกล้แม่มากขนาดนี้นะครับ ฟ้าพอจะรู้ไหมครับว่าทำไม
เออ คือ
บอกผมมาเถอะนะครับ
งั้นคุณอัศวินรอฟ้าตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆเมื่อวานนี้ ฟ้าตั้งใจจะเอาสิ่งนี้ไปให้แม่คุณดูค่ะ
สร้อยรูปหัวใจเหรอครับ
แล้วเด็กที่แม่ฝันเห็นน่ะเขายังบอกอีกนะว่า แม่มีสร้อยแบบเดียวกันกับเขาเลยอ่ะ
คุณหมอเคยบอกว่า ความฝันของแม่ เกิดจากจิตใต้สำนึก เป็นไปได้ไหมครับว่าแม่อาจจะเคยมีสร้อยเส้นนี้ติดตัวมา ก่อนที่จะความจำเสื่อม นี่ คุณไปเอาสร้อยเส้นนี้มาจากไหนครับ
เป็นสร้อยของฟ้าเองค่ะ พ่อซื้อให้ฟ้าเป็นของขวัญวันเกิดตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แล้ว เอาไปให้แม่ผมดูทำไมอะ
จริงๆสร้อยเส้นนี้ มันแยกออกมาได้เป็นสองเส้นค่ะ เส้นหนึ่งอยู่ที่ฟ้า อีกเส้นหนึ่งอยู่ที่แม่ แล้วมันก็ติดตัวแม่ไป ตั้งแต่วันที่แม่จมน้ำหายตัวไปค่ะ หลังจากนั้น ฟ้าก็ตามหาแม่ด้วยสร้อยเส้นนี้มาตลอด จนฟ้าไปเจอว่า สร้อยอีกส่วนหนึ่งของแม่ อยู่กับคุณนุชค่ะ
คุณนุช ที่อยู่ที่ มูลนิธิอบอุ้มเหรอครับ
ค่ะ คุณนุชโกหกฟ้า ว่าแม่ฟ้าตายไปแล้ว แต่ว่าฟ้าไม่เชื่อค่ะ จนฟ้าไปเจอหลักฐาน ว่าแม่ฟ้ายังมีชีวิตอยู่ แล้วฟ้าก็ไปเห็น รอยแผลเป็นที่หลังของแม่คุณ ซึ่งมันเป็นรอยแผลเป็นเดียวกันกับแม่ฟ้าค่ะ ฟ้าก็เลยจะเอาสร้อยเส้นนี้ไปให้แม่คุณดู เพราะว่าฟ้าเชื่อว่า มันจะทำให้ความทรงจำของเขา กลับคืนมาได้ค่ะ
นี่ คุณกำลังจะบอกผมว่า
ฟ้าคิดว่า คุณรัฐเกล้า คือแม่ของฟ้าที่หายตัวไปค่ะ ฟ้ากับคุณน้า เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนไหมคะ
แม่ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ อยู่ๆก็นิ่งไปเลย
อ๋อ เปล่าจ้ะ
แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรเหมือนกันนะ แต่พอ พ่อของหนูพรฟ้าเขาร้องเพลงนั้นออกมา มันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมาในใจแม่ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะลูก
ฟ้ารู้นะคะ ว่าสิ่งที่ฟ้าพูด มันอาจจะดูเชื่อยาก ที่แม่ของคุณ แล้วก็แม่ของฟ้า เป็นคนคนเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องพิสูจน์
ผมเชื่อครับ บ้านของคุณที่ชลบุรีคือ หลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว คุณเป็นคนวาดรูปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณรู้ได้ยังไงคะ
ผมเคยพาแม่ไปบ้านที่ชลบุรีนะครับ พอแม่เห็นบ้านหลังนั้น แม่ก็บอกว่ารู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยอยู่ที่นี่มาก่อน
หมายความว่า ถึงแม่จะความจำเสื่อม แต่แม่ก็ตามหาฟ้ากับพ่อมาตลอดเหรอคะ
ผมดีใจด้วยนะครับ ในที่สุด คุณก็ได้เจอแม่สักที
คุณอัศวินนะคะ แล้วการที่ฟ้าพูดแบบนี้ มันทำให้คุณรู้สึกแย่หรือเปล่าคะ
ที่ผ่านมานะครับ แม่เลี้ยงดูผมดีมาโดยตลอด ผมมีความสุขมาตั้ง17 ปี แต่กับลูกแท้ๆนี่สิครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย ผมไม่ได้รู้สึกแย่นะครับ ผมรู้สึกดีใจซะด้วยซ้ำดีใจที่คนที่ผมรักทั้งสองคน จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน